เอาสิคนดังค่ะ เออ ให้มันดังอีก ดังอีก ดังอีก เออ เอามือลูบสิ เอามือลูบให้ดังด้วย
ค่ะท่อนบน ท่อนบน แม่ลูกอ่อน เปลี่ยนไหม เพิดเต็ม เพิดเต็ม เปลี่ยนไหม น่ารัก ชี้ ชี้ใจเย็น เพื่อนออกจะน่ารัก น่ารักอ่ะ
จะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิตหนู อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo อาคิโย โนนะโบนะโบ love you love you ไป อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว ไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจ พอเสกให้รักได้ปะ
อะไรก็กินสิ ถึงเวลากินก็กิน
ไม่กล้ากินเลยเขินเลย
ถึงเวลากินก็กิน
มันเป็นลูกชิ้นเห็ดใช่ไหม
ออกตัวก่อน ออกตัวก่อน
ทำเป็นพูด
อุ๊ยมันหมดแล้วอ่ะ
อุ๊ย จานนู้นมีจานนู้นมี
เยอะเลย
ชิ้นเห็ดค่ะไม่อ้วน
ไม่อ้วนเหรอ
อะไรนะ
ลูกชิ้นเห็ดมันไม่อ้วนเหรอ
เออเขาควรกินไหม
แต่เห็ดแค่1%ที่เหลือแป้งหมด
อยู่ใน
พี่เดินมาซุกไซส์ผม ผมนึกว่าพี่แบบว่า
ขอบคุณเจ้ามือ
happy ดีนะเมื่อคืน
โอเคอยู่
ไหวอยู่ดูตาดิ แม่
โอ้ย
เอาสรุปพี่ร้องไห้แต่เมื่อคืนแล้วเหรอ
ใช่ดิ